เกาะเชือกแล้วฮอไปกับฮอแบบนี้รัฐมนตรีนะ
โอ้ยตกเตงอย่างนี้เลยเหรอ
20 ปีเนี่ยเราสูญเสียโอกาสสูญเสียอนาคตเพื่อต่อสู้กันระหว่างคนไม่กี่กลุ่ม แล้วคนที่เสียโอกาสคือใครฮะคือคนรุ่นใหม่ จบการศึกษาไม่มีงานทำเกิดการว่างงาน
เนี่ยคือเป็นภาพที่ Gen Z นะเขาบอก Gen Z
ครับ
ออกมาเพราะไม่พอใจปมปัญหาเนี่ยหลายทศวรรษและหลายสิบปีแล้วที่เนปาลเนี่ยไม่พอใจเรื่องวิกฤตการว่างงานความเหลื่อมล้ำทางรายได้ของประเทศวิถีชีวิตหรูหราของเหล่าลูกหลานนักการเมืองที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Nepo baby แล้วก็ Nepo อันนี้แหละประมาณเนี้ย
กับบ้านเราก็
Nepo kids
ทักซิโนเบบี้
อะไรอย่างเงี้ย แบบทักซิโน baby โอ้โหวันก่อนเขาเปิดเผยเครือข่ายกันอยู่นะ
นั่นแหละทักซิโนเบบี้ทักซิโนเบบี้
คุณเอิงคุณอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยปรากฏมันมาฟังเส้นสุดท้ายตรงที่เขาแบนโซเชียลมีเดีย
ครับ
ให้โซเชียลมีเดียเนี่ยมา ขึ้นทะเบียนอะไรแล้วปรากฏว่าค่ายใหญ่อย่าง Facebook Instagram WhatsApp เขาไม่ได้มาขึ้นทะเบียนก็แบนไปแล้วปรากฏว่าประชาชนเขานัดกันช่องทางอื่นที่ใช้ได้แล้วออกมาแบบนี้ Gen Z ทั้งนั้นนะคะเผาสถานที่ราชการเผาทำเนียบประธานาธิบดี
เผาบ้านนักการเมืองใช่ไหม
เผาบ้านนักการเมือง
เผาบ้านนักการเมืองที่โกงกินคอร์รัปชันถ้าเป็นประเทศไทยเผาไม่หมดหรอก
มันเยอะเหรอ
เยอะ
อยู่หลายที่หลายจังหวัด
โอ้มันเยอะมันหลายคนหลายบ้านเนี่ยเผาไม่หมด เยอะจัด
แล้วก็มีเผาโรงแรมอ่ะเผาโรงแรมดิฉันตกใจมากเลยนะคือเผาโรงแรมเห็นบอกว่าเป็นลูกหลานนักการเมืองที่เขาไปเป็นเจ้าของอยู่
ใช่
แล้วเขาไปเผาเนี่ยรวมไปถึงอดีตภริยาของนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในบ้านพักก็ถูกเผาตอนแรกมีรายงานว่าเสียชีวิตล่าสุดเห็นวันนี้ออกมาแก้บอกว่ายังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ก็คือเป็นหลายๆอย่างแล้ววันนั้นเนี่ยพารัฐมนตรีหนีอ่ะเอามีภาพพารัฐมนตรีหนีเนาะ ดิฉันคิดถึงตอนสมัยหนึ่งที่บุกสภาบุกทำเนียบที่ต้องเฮ้ยพี่เทพไทยตอนนั้นยังเป็นสสอยู่ปะคะ
เป็นดิ
ที่หนีอ่ะหนีจากสภาแถวแถวสวนสัตว์อ่ะ
ใช่ตอนนั้นไอ้พวกไอ้เสื้อแดงไงแล้วมันจะจับผมด้วยผมจะมันจับผมจะจับผมตัดลิ้นตอนนั้นน่ะ
จริงเหรอ
ใช่ มันบอกว่าอย่าฆ่าให้ตายเทพไทยเนี่ยนะถ้าจับแล้วตัดลิ้นมันจะเลยคราวนี้พอตัดลิ้นเนี่ยผมจะตัดมือตัดแขนก็เพราะว่าตัดลิ้นผมมันใช้ลิ้นประจำไง
อ๋อ
เรามันใช้ลิ้นอยู่บ่อย
หมายถึงพูดคุย
พูดคุยกินอาหารไงชิมรสเนี่ยมันต้องใช้ลิ้นไงมันจะตัดลิ้นผมมันบอกตัดลิ้นด่าดีนัก
อ๋อ
โจมตีพวกแสดงนี่นักตัดลิ้นได้เลย
พี่หนีทันใช่ไหมตอนนั้นอะ
หนีทันปีนออกข้างหลังก็หนี
พี่ปีนกำแพงเหรอตอนนั้นอะ
ปีนข้างหลังใช่เขาอยู่แต่ข้างหน้าเราไปข้างหลังเลย เที่ยวนี้เขาเลยใช้ไอ้สภา location สภาใหม่ทางน้ำใหม่กะว่าถ้าบุกทางนี้ก็ลงเรือหนีเลย
ทางน้ำ เขาเห็นบอกว่าทางออกนี่แบบมีเยอะแยะมากมายนะ
เขาคิดการไกลอยู่แล้ว
คือภาพเมื่อกี้อันนี้เผาบ้านนักการเมืองมั้งเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ที่ฮอลงของอีกทีได้ไหมคะคือประเด็นก็คือเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมคนหนึ่งในรัฐบาลนายกรัฐมนตรีลาออกแล้วเนาะแต่ว่าเนี่ยค่ะคือประชาชนน่ะไปจนฮอลงไม่ได้อ่ะต้องเกาะเชือกแล้วฮอไปกับฮอแบบนี้รัฐมนตรีนะ
โอ้ยตกเตงอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยพี่
ผมว่าเผลอๆรัฐมนตรีช็อกตายซะก่อนนะ ถ้ารัฐมนตรีกลัวทางสูงกลัวความสูงนะผมว่าไปลงพอหย่อนลงมาช็อกตายไปพอดีแหละ
เนี่ยโหดมากแล้วคือเหมือนกับว่าเมื่อคืนใช่ไหมคะทหารก็ออกมาควบคุมสถานการณ์มีแก๊สควันมีอะไรยิงปืนฉีดน้ำแบบที่บ้านเราอะกรุงเทพเคยเจอแต่ล่าสุดเงียบไปแป๊บหนึ่งวันนี้เห็นว่าหนักขึ้นกว่าเดิมอีกไม่รู้สถานการณ์เนปาลจะจบยังไงอาจารย์โอฬารเนปาลมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแล้วมันเหมือนกันมันต่างกับบ้านเราบ้านเรามีโอกาสจะเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย
คือผมนะถ้าดูเอาเฉพาะในเมืองไทยนะว่าถ้าเราจะเรียนรู้จากเนปาลยังไงเนี่ยผมคิดว่าเหตุปัจจัยนะครับของเนปาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องนะครับให้ความสำคัญนะเรามีเหตุปัจจัยที่เป็นเหตุปัจจัยคล้ายคลึงกันนะเวลานี้คือ1ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะเกิดการกระจุกตัวของความร่ำรวยระหว่างคนจนกับคนรวยห่างเกินไป แล้วก็คนรวยเนี่ยกลับกลายเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับที่อยู่ในอำนาจการเมืองด้วยแล้วอำนาจการเมืองไปต่อยอดนะครับความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้วก็เราก็เริ่มเห็นแล้วก็มันสะสมมาอย่างน้อยนะผมคิดว่า20 ปีเนี่ย การเมืองเนี่ยเห็นไหมเราจับตาแต่เฉพาะคุณทักษิณ จับตาเฉพาะคนนะครับไม่กี่กลุ่มกี่ตระกูลในขณะที่การเมืองสมควรจะพูดถึงปัญหาชีวิตของคนส่วนใหญ่นี่เราไม่ได้พูดถึงเลยอาการมันคล้ายคลึงกัน20 ปีเนี่ยเราสูญเสียโอกาสสูญเสียอนาคตเพื่อนะครับต่อสู้กันระหว่างคนไม่กี่กลุ่มแล้วคนที่เสียโอกาสคือใครฮะคือคนรุ่นใหม่จบการศึกษาไม่มีงานทำเกิดการว่างงานไอ้สภาวะแบบนี้ประเทศไทยก็อย่าประมาท นะครับมันเกิดขึ้นได้เสมอโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำทางอำนาจ ความเหลื่อมล้ำทางอำนาจนำไปสู่การผูกขาดเฉพาะกลุ่มเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกอะประชาธิปไตยเราเนี่ยกลายเป็นประชาธิปไตยแบบพันธุกรรมถ่ายทอดกันแบบพ่อไปหาลูกนะพ่อเป็นเบาหวานลูกเป็นเบาหวานพ่อเป็นรัฐมนตรีลูกก็มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีประชาธิปไตยมันสมควรที่จะทำอย่างไรที่จะลดช่องว่างทางเศรษฐกิจลดช่องว่างทางอำนาจเพื่อทุกคนเนี่ยอยู่กันอย่างเสมอภาคและเสมอหน้าแต่สังคมไทยไม่ใช่ฮะมันเริ่มที่จะกลายเป็นทรัพย์สมบัติของตระกูล
ค่ะ
นี่คือภาวะความเหลื่อมล้ำมันมั่นคงในเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นและบวกกับถ้าสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยความรู้สึกถึงความล้มเหลวของรัฐบาลที่เราจ่ายภาษีไปแล้วไม่ทำงานจ่ายภาษีไปแล้วก็ไม่สามารถทำให้คนอยู่ดีมีสุขได้เนี่ยคนก็ตั้งคำถามว่าจะมีรัฐแบบนี้ไปทำไม แล้วถ้าเกิดว่าคนตั้งคำถามมากขึ้นสิทธิเสรีภาพโดนกดโดนปิดแบบนี้เนปาลประเทศไทยก็อย่าประมาทครับ
แบบนี้นักการเมืองคุณดูเป็นตัวอย่างไหมวันหนึ่งเนี่ย
นักการเมืองใส่หน้าด้านอย่าไปคิดอะไรมาก คือนักการเมืองใส่หน้าด้าน
เขาไม่สนใจใช่ไหมพี่
มันแบบโทรมันหน้าด้านจะตายคือบางคนเนี่ยเอาลูกมาเลยลูกไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปนะ บางคนเอาลูกมาสมัครสสเนี่ยลูกว่างงานเนี่ย ไม่ใช่ว่าลูกประสบความสำเร็จจากอนนู้นจากนี้นะว่าถามว่าทำไมมึงให้ลูกมึงลงเพราะอะไรพอดีมันว่างไม่รู้จะทำอะไรแม่ไงมาเป็นสสแล้วดู
ปวดใจประชาชนปวดใจจัง
ก็จริงๆคุณดูดิมันมาแต่ละคนเนี่ยเนี่ยมาอาจารย์บอกแล้วมันเป็นเบาหวานลูกเป็นพ่อเป็นเบาหวานลูกก็เป็นเบาหวานด้วยพ่อเป็นนักการเมืองก็อยากให้ลูกเป็นนักการเมืองด้วย คือต้องให้ลูกกันให้ลูกเขาเรียกว่าให้ลูกชอบด้วยจริงๆนะมีจิตอาสาด้วยแล้วก็จะสนับสนุนแต่บางคนไม่นะ บางคนเนี่ยไม่ขอให้เป็นลูกกูเพราะอะไรเพราะมันลงทุนไว้เยอะแล้วไง
อืม
มันวางเครือข่ายมันลงทุนไว้ ไปงานบวชงานศพไปงานอะไรมาบ่อยมากแล้วทำบุญไว้เยอะเพราะฉะนั้นพอตัวเองเป็นอัมพฤกษ์ลงไม่ได้ก็ลูกลงไง
เออ
นี่แหละนักการเมืองไทย เพราะชาวบ้านประชาชนเนี่ยเอาสักทีผมรำคาญประชาชนก็เหมือนกันนะประเภทแบบว่าอย่างภาคใต้เมื่อก่อนนะโอ้โหอุดมการณ์สูงส่งมากนะมาเลยไอ้พวกนักการเมืองซื้อเสียงเนี่ยจะกินนะกูจะไม่กล้าให้กินฟรีกินดิบเลย
เออ แล้วตอนนี้ เออ เออเออเออ
ตอนนี้ รณรงค์บอกเฮ้ยรับตังค์แล้วอย่าเลือกกินแต่เหยื่อกินแต่เหยื่ออย่ากินเบ็ดกินแต่เหยื่ออย่ากินเบ็ดตอนนี้ไม่อ่ะมันกินทั้งเบ็ดทั้งเหยื่อ
<laughs>
มันกินทั้งเหยื่อทั้งเหยื่อแล้วมันซื้อกันหนักด้วยนะภาคใต้จากเมื่อก่อนเนี่ยไม่ซื้อไม่ได้
ทำไมล่ะพี่ ทำไมภาคใต้ถึงหนัก
เพราะพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์แข็งแกร่งนะมีจุดยืนด้านอุดมการณ์เนี่ยมันอ่อนแอไงมันอ่อนแอทางเชิงอุดมการณ์และทำให้คนมันผิดหวังพอคนผิดหวังคนบอกว่ากูไม่รู้จะเลือกไปทำไมกูเลือกเอาที่มีตังค์ดีกว่า
อืม
มันก็มี มันจะมีส่วนหนึ่งที่เลือกด้วยอุดมการณ์ไงก็มี
อืม
จริงๆภาคใต้โดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่เลือกการเมืองแบบอุดมการณ์
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเกิดภาวะสับสนก็เมื่อพรรคที่ตัวเองยึดมั่นว่าเป็นพรรคอุดมการณ์มาโดยตลอดเนี่ยมันอ่อนล้ามันเสียศูนย์ไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยยอมขายดีกว่ากูโง่อยู่ตั้งนานภาคอื่นก็ขายเสียงกันหมดในภาคใต้กูก็ถือโอกาสขายเสียง แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับนะว่าอย่างพรรคที่เขาไม่ซื้อเสียงและมีอุดมการณ์แล้วก็ขายอุดมการณ์ขายจุดยืนเนี่ยอย่างเช่นเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาได้คะแนน popular ได้ที่หนึ่งในภาคใต้นะ
อ๋อทำจริง
ใช่เขาได้ที่หนึ่งในภาคใต้ไง
อ๋อ
จากเมื่อก่อนเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ที่มีจุดยืนอุดมการณ์แข็งแกร่งต่อสู้กับระบอบทักษิณชัดเจน
อันดับหนึ่งภาคใต้
ไม่เอาใครลงก็ได้ที่เขาบอกเสาไฟฟ้าลงก็ได้เพราะคนก็ยึดมั่นในอุดมการณ์พรรคไงเขาก็เลือกไง แต่ว่าพอวันนี้ประชาธิปัตย์มันอ่อนแอทางอุดมการณ์ไง
อืม
กับคุณเอกประยุทธ์ก็เผด็จการกูก็ร่วม
อืม
กับระบบทักษิณสู้กันมา20 ปีก็ร่วมจูบปากเป็นนั่งร้านให้เขาอันนี้คนมันก็ล่มสลายไง
ก็ร่วม อืม
คราวนี้มันก็เลือกใครอะที่มีจุดยืนอุดมการณ์แข็งแกร่งก็คือพรรคก้าวไกลตอนนั้นมันก็เลือกพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาคัดคนมันไม่สอดคล้อง
อืม
กับอารมณ์ความรู้สึกของภาคใต้คนมันประเภท messenger บ้างอะไรบ้างมากันมั่วไปหมดมันก็เลือกเฉพาะปฏิริษีเนี่ยเขาก็เลยได้ที่หนึ่งในภาคใต้ไง
อ๋อเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดดูที่เนปาลนะคะนอกจากจะเปรียบเทียบกับที่บ้านเรามีคนเขาเปรียบเทียบว่ากัมพูชาใกล้เคียงกับเนปาลมากอาจจะมีแบบนี้ไหมอาจารย์
ใช่ครับก็คือ ทำกัมพูชาถ้าเราดูจากนะครับเงื่อนไขกัมพูชาเนี่ยมันก็มีสภาวะที่โดนกดบีบนะฮะแล้วก็กลุ่มชนชั้นนำในกัมพูชาเนี่ยก็มีชีวิตที่สุขสบายลูกหลานได้มีโอกาสเรียนเมืองนอกใช้ชีวิตแบบหรูหราอยู่ในคฤหาสน์ในขณะที่ประชาชนค่อนประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะที่ยากลำบากมากโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยซึ่งหนักเข้าไปอีกนะซึ่งแต่มันโดนกดเอาไว้จนกว่าพลังคนรุ่นใหม่กัมพูชาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับปรากฏการณ์เนี่ยไม่ยอมจริงๆมันมีความคล้ายครับนะครับมีความคล้ายแต่ของเราเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมก็อย่าประมาทนะแต่กัมพูชามันมีแรงกดมากกว่าและถ้าเกิดว่าเขาได้ดูสื่อนี้แล้วก็มันมีนะครับพรรคฝ่ายค้านที่ยังมีบทบาทอยู่นอกประเทศเนี่ยคอยปลุกปั่นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ก็ได้ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บมันมีตัวเสริมไหมฮะ
ไม่ยอมจริงๆมันมีความคล้ายเนาะ บริบทของกัมพูชานะคะ อืม
ก็คือผมประเมินได้ว่าในรัฐบาลของฮุนมาเนตเองรัฐบาลก็ไม่ได้มีเอกภาพอยากจะล้มฮุนมาเนตอยู่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันจะเกิดนะครับการขับเคลื่อนร่วมด้วยช่วยกัน นะซึ่งนั่นก็จะเป็นโอกาสเหมือนกัน
อืม อาจารย์ว่าจะจบยังไงคะที่กัมพูชาไม่ใช่ขออภัยที่เนปาลค่ะ
ของเนปาลผมประเมินว่ายังอีกระยะหนึ่งนะเพราะว่าผมประเมินว่ามันไม่ใช่เฉพาะนะครับกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกมานะในความขัดแย้งนี่มันน่าจะมี
ค่ะ
นักการเมืองที่อยู่ในระบบเก่า นะครับที่เห็นโอกาสในการกลับเข้าสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะระบบเดิมไม่สามารถกลับมาได้แต่มันก็เป็นโอกาสในการที่จะเอาชนะเพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาระบบตัวเองก็ถูกล้มไปจากนะคนกลุ่มนี้
ค่ะ
นี่คือเป็นพันธมิตรร่วมชั่วคราวแต่จะต้องดูสักระยะหนึ่งและไม่นานนะ มันจะปรากฏตัวจริงออกมาหลังจากนะฮะภาวะการมัน นิ่งสงบ
คนที่อยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ
ซึ่งอาจจะมีผลประโยชน์ทางการเมืองที่จะเข้ามาล้มรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับคือเขาอยู่ในขบวนการนี้แหละครับ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์เนปาลจะจบอย่างไรนะคะสุดท้ายพี่เทพไทยว่าจะจบยังไงคะทหารจะต้องออกมาไหมพี่ว่า
เนปาลอ่ะ
เนปาลเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่า ทหารเขาเข้มแข็งขนาดไหนแต่ว่าผมเชื่อว่ามันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอัศวินม้าขาว คือคนที่โดดเด่น และมันตกผลึกว่าสังคมก็อยากจะได้คนนี้เป็นผู้นำมันก็มีฮีโร่ขึ้นมาแหละไม่งั้นมันจะจบไม่ได้หรอก